นี่ยายหนูจะเด็ดเลยนี่ อ้าว Good morning.
Good morning.
Time to pick up.
The peaches are letting me know that they're ready to pick. If you notice down on the ground, several have fallen. So
Big piece.
a little bit of breeze and they start falling off. And so I've got my fancy gear here, all ready to put peaches in.
<laughs> Cute.
No climbing ladders for this old man. We got a little
Yeah.
basket thing here. So I'm going to start at the top. And these peaches, these are bigger than I've ever seen them on this tree. One of the best crops I've ever seen. Ah, not easy. Last year, remember last year?
Yeah, I know. It's big.
Yeah.
อันนี้ก็ต่ำๆ
That's still got.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายหนูพามาเก็บลูกพีชนะที่หน้าบ้าน ดูสิคะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมมันต่ำมากเลย แล้วก็ปีนี้ลูกมันใหญ่มากนะลุงชักก็เอาอุปกรณ์มาสอยที่ มัน
Can I buy some from you?
อยู่สูงๆ
<laughs> You want a few?
I do. I'm going to ask him if I can buy some.
Sure, there's more than we're going to eat.
Oh, they look delicious.
Yeah, that one. Red.
Last year, remember last year?
Yeah, I know. It's big.
Yeah.
อันนี้ก็ต่ำๆ
That's still got these peaches, these are bigger than I've ever seen them on this tree. One of the best crops I've ever seen. Yeah. I've got to learn how to use this a little better. I poked holes in this one.
No, that not yet. That one not yet.
เรายังเก็บไม่หมดนะคะเพื่อนๆ ก็ยังมีที่มันยังห่ามๆอยู่ คือลูกมันยังไม่แดงมาก เราก็จะปล่อยทิ้งเอาไว้บนต้นนี่สักระยะหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวอีกสักประมาณ2-3วันเราถึงจะมาเก็บได้นะ กิ่งต่ำๆนี่ก็เพียบเลย ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ต้องเอาไม้มาค้ำไว้นะ กันมันละลงมาดิน ละมาติดดิน ไม่ทราบว่าที่เมืองไทยเรามีขายไหมนะ เพื่อนๆที่นี่เรียกลูกพีชนะแต่ไม่ทราบว่าที่เมืองไทยเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ เราไม่รู้ว่าได้มีการนำเข้ามาจากไชน่าหรือเปล่านะ มาจากเมืองจีนหรือเปล่า ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ทราบว่าเมืองไทยเรียกว่าอะไรนะ หรืออะไรยังไงก็แชร์ประสบการณ์แชร์ความคิดเห็นกันได้นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ยายหนูต้องไปก่อนนะคะ เพราะว่าลมพัดและอากาศเย็น <laughs> จะเข้าไปนอนต่อสักแป๊บหนึ่งก่อนไปทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ